อืมอยู่ไหนเนาะไม่ใช่ อืมนี่หรือเปล่าเนาะ ฮึบไม่ใช่โอ้สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใช่แล้วครับนี่คือของเล่นใหม่ล่าสุดที่ผมจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะครับนี่คือเกมจับคู่ครับฮ่า ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าทุกรูปในเนี้ยมันจะมีแค่คู่เดียวเท่านั้นและเป็นซีรีส์ของผลไม้นะครับในตรงที่ผมจัดมานะครับมันจะมีให้เลือกว่าเป็นผลไม้หรือสัตว์ผมเลือกผลไม้มามีคู่เดียวหมายความว่ายังไงสมมุติว่ามีรูปทุเรียนใช่ไหมครับอ่ะทุเรียนก็มีแค่คู่เดียวเท่านั้นในนี้ที่เหลือจะเป็นอย่างอื่นทั้งหมดเลยอ่ะเหมือนอย่างนี้เดี๋ยวเปิดดูปุ๊บเป็นทับทิม ในเนี้ยจะมีทับทิมเหลืออีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นมันจะมีแค่คู่เดียวเท่านั้นแต่ก็ว่ามีผลไม้เยอะมากอยู่ในนี้เลยนะครับโอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วอ่ะ มันมีกี่ช่องเนี่ยผมก็ไม่ได้เคยนับเหมือนกันนะหนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกสามหก สี่สี่สิบหกมีทั้งหมดอ่าสามสี่สิบห้าสิบสองอ่ามีทั้งหมดห้าสิบสองช่องห้าสิบสองช่องเลยนะครับก็ผลไม้ก็เป็นคู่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 แบบนั้น วิธีการเล่นครับก็มาเล่นได้สี่คนแหละเนี่ยจริงๆสี่คนก็แล้วเขาให้ไม้มาสองไม้จะเล่นกี่คนก็ได้แล้วแต่มันสามารถใช้ไม้จิ้มอย่างนี้พอจิ้มปุ๊บมันจะเปิดถ้าสมมติว่าไม่ใช่ก็ปิดกลับไปได้มันจะเป็นแบบระบบหมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะครับหรือใช้มือก็ได้นะไม่มีปัญหาเห็นไหมใช้มือก็จิ้มได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดหาเจอสมมติว่ามันเป็นคู่กันนะอุ้ยเกือบเหมือนคนละสีเพราะว่าเป็นคู่กันปุ๊บเราก็หยิบออกมาแล้วก็ไว้อย่างนี้นั่นเองแค่นั้นเองไม่เป็นเลยง่ายๆเกมจับผิด สุดท้ายใครจับคู่ได้มากกว่าชนะแค่นั้นแหละนะครับเออก็เป็นเกมที่เล่นง่ายแต่ผมรู้สึกว่ามันโอเคในตัวกระดานที่เขาออกแบบมาให้แบบเออใช้งานง่ายพูดง่ายๆนะครับก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายๆปกติแบบถ้ามันเปิดปิดยากเงี้ยมันลำบากใช่ไหมพอเราเปิดต้องมานั่งปิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาทำเป็นตัวแบบกลมๆอย่างเงี้ยให้แบบสามารถจิ้มเปิดจิ้มปิดได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่ต้องใช้ความจำผมเป็นคนที่อาจจะความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เล่นกับลูกสาวผมแพ้ทุกครั้งเลย <laughs> ดูดิครับประมาณว่ามันจำไม่ได้ว่าตัวนั้นอยู่ไหนนั่นเองนะครับอ่ะลองดูสักตัวหนึ่งแล้วกันลองหากันดูปุ๊บ นี่คือ อ่าอะไรเนี่ยลองกองไหมเนี่ย <laughs> ลองกองหรือลำไยลำไยแล้วกันลำไยเราต้องหาลำไยว่าอยู่ตรงไหนปุ๊บแต่กติกาคือมันเปิดได้คู่เดียวแล้วก็ต้องปิดมันห้ามเปิดทิ้งไว้ถูกป่ะเหมือนเราก็ต้องจำว่าโอเคลำไยอยู่ตรงนี้อ่าฝรั่งเนื้อแดงอยู่ตรงนี้โอเคปุ๊บทีนี้ก็ไปตรงอื่น ปัญหาการเล่นแบบนี้ก็คือเมื่อเล่นไปหลายๆตาสมมตินะผมไปเจอลำไยตรงไหนสมมติสมมติว่าเจอแถวๆนี้ปุ๊บ ผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ลำไยอยู่ตรงไหน อันนี้ป่ะ ใช่ไหมนี่ไงเห็นไหมจำไม่ได้ผิดเนี่ยเป็นอย่างนี้ประจำผมอยากรู้แต่ผมเป็นอย่างนี้ตลอดก็เลยแพ้ไหนลำไยไหน อ่านี่นี่ <laughs> โอ้ย เออ อะไรประมาณนี้นะครับอืม ไหนอะไรอยู่ไหนผมจะหาลำไยเจอเฮ้ยทับทิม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 อยู่นี่อยู่นี่ใช่ไหมอ่าเจอแล้วเห็นไหมครับพอเจออย่างนี้ปุ๊บก็หยิบออกมาแล้วก็เก็บอย่างนี้เลย ง่ายๆแค่นี้ จบไม่มีอะไรเลย เล่นแบบจับคู่แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สองคนสามคนสี่คนเล่นได้หมดเลย สุดท้ายมันนับใครมีมากกว่าชนะแค่นั้น กติกาง่าย ทุกคนเล่นได้เล่นเป็นเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเล่นได้กันในครอบครัวเลยนะครับยกเว้นแบบเด็กเล็กๆเกินไปหน่อยสอง สามขวบสี่ขวบอย่างเงี้ยบางครั้งเขาจะหยิบกินได้ ต้องอยู่ในความดูแลนิดนึงแต่ถ้าโตมาแล้วเล่นได้หมดทุกเพศทุกวัยเล่นถึงคนแก่เลยโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบยังเล่นได้เลยครับ แบบนี้ดีดีดีผมว่าเป็นเกมที่เล่นได้ทุกคนในครอบครัวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไป อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเฮ้ยมาคิดว่าโห มีตั้ง ห้าสิบสอง หลุมอย่างเงี้ย คงยากน่าเลยตอนที่เก็บเรียงเข้ามา ตัวนี้มันไม่เหมือนอย่างนั้นครับ ดูนะผมเทออกมาให้ดูเลยนะอ่ะ สมมติว่าเราเคลียร์หมดปุ๊บกำลังจะเริ่มเล่นใหม่ครับ ความพิเศษของตัวนี้ครับไม่เราไม่ต้องมาจับใส่ทีละอย่างนี้เลยนะ ปกติถ้าเป็นอย่างอื่นต้องจับใส่เรียงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ต้องครับ ตัวนี้ทำแบบนี้ครับ ทำแบบนี้เลย เอาทั้งหมด ชิปทั้งหมดที่มีเนี่ยใส่ลงไป แล้วโกยครับ โกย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 มันลงล็อกเอง จริง ลงล็อกปุ๊บแล้วแบบอยู่เลยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดิ เห็นไหมครับ ห้าสิบสองหลุมใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น แล้วเราก็มากดปิดกดปิดเอาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมันมันมันยังจะมีแบบเปิดมั่งปิดมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มมันไหนที่เป็นผลไม้ขึ้นมาจิ้มปิดแค่นี้เลย เห็นป่ะ การเตรียมเกมไม่นานใช้เวลาแป๊บเดียวโอ้ ซึ่งบางคนอย่างเช่นผมเนี่ยมือจะค่อนข้างใหญ่เวลาจิ้มไปอย่างเงี้ยบางทีมันติดมันต้องจิ้มแบบตรงปลายมากๆ เพื่อให้มันเปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เลยให้ไม้มาเผื่อคนมือใหม่อย่างผมเนี่ยก็ใช้ไม้จิ้มเอาจิ้มตรงส่วนปลายเลย มันก็จะเปิดปิดได้ง่ายๆอ่าถ้าบางทีนิ้วใหญ่จิ้มลงตรงกลาง มันจิ้มไม่ลง มันต้องโดนปลายๆอย่างเดียวถึงจะลงอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็โอเค ก็อันนี้คือของที่เขาให้มาจะมีชิปทั้งหมดให้สองตัว แล้วก็มีไม้สองไม้นะครับ จริงๆมีชิปเพิ่มเติม แต่มาตอนแรกเป็นชิปสีเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องติดสติ๊กเกอร์เอง สติ๊กเกอร์จะมีสองหน้าผลไม้หนึ่งคู่กับอันนี้นะครับ ก็ถ้าเผื่อมันหายนะครับ เราสามารถก็มีตัวสำรองมาให้ สติ๊กเกอร์ก็มีมาให้พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับเขาเผื่อมาให้พร้อมเลยนะครับ เออ สนุกสนุกเป็นอีกหนึ่งเกมจับผิดที่สนุกเล่นง่ายเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมให้สินค้าแท็กไว้ที่ตรงมุมวิดีโอมันจะเด้งขึ้นมา หรือถ้าไม่ดูในมือถือลองกดดูที่ว่า product tag tag product อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาลองเลือกดูนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ลิงก์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับหลายแพลตฟอร์มเลย Shopee TikTok Lazada ผมจัดหามาให้หมดเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ สนุก ผมกับลูกเล่นแทบทุกวันเลยนะครับ ฝึกความจำนะ อืม เยี่ยม นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไว้ผมมีของเล่นใหม่ๆมา เดี๋ยวเอามาแนะนำอีกแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ยังไงเพื่อนๆที่ดูช่องผมจะได้รู้จักของเล่นทุกอย่างบนโลกใบนี้แน่นอนครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ